คนตอนนี้นะคะฮีจินกำลังพาเพื่อนๆมาพายเรือคายักค่ะ คายักไม่ธรรมดา ถามยักษ์อะไรครับ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ไหลมาเร็วมาเร็วมากัน
การพายคายักเพื่อความปลอดภัยเราต้องใส่ชูชีพครับ
อ๋อเป็นผงพิเศษหรือว่าอะไรคะ
ชูชีพแล้วก็
เอ้ย ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ทำไมเสื้อชูชีพที่นี่มันใส่ยากจังเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหเนี่ย ว่าจะผิดไซส์ไหม
โอ้ยคุณ
<laughs> ไม่เป็นไรครับผม ไม่มีปัญหาครับนั่งหันหน้าไปทางหัวเรือครับ
อ๋อ แล้วไปคนเดียวเหรอ
ไม่นั่งตรงนี้เลยครับนั่งตรงนี้ครับผม
อ๋อ
นั่งตรงนี้แล้วหันหน้า
เฮ้ยทำไมทะเลที่นี่มันเหมือนพื้นทรายเลยอ่ะ อ๋อผิดทาง
หันหน้าไปทางหัวเรือแล้วเนาะครับผม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วสตาร์ทนะ
ไป ไปไหนอ่ะ
<laughs>
เป็นการพายที่ไม่ต้องใช้แรงเลย อ๋อ มีคนลาก
เชิญเลยครับ
อ๋อเราเลย
ลงโมนะครับผมระวังล้มนะครับ โอเค
สนุกมากเพื่อนๆนะใครนะคะ ได้มาที่นี่